ลา ก่อน บ่นานดอกบังอ่อน อาย
ขอบคุณของขวัญที่ส่งให้นะครับ
อายห่างเจ้าเพียงแต่กาย ส่วนหัวใจยังอยู่หรอกนะ
ไปครับ
ใจ สมบาทนะ จะได้โศกาเลยนะ คน ดี คำมันสัญญาบ่ลืมหรอกนะ บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม บ่ลืมบ่ลืม คนราที่แสนปลื้ม ยังอยู่ลึกในดวงฤดี กลิ่นปลา นางหอมเหมือนดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปี สิบ่ไล่ลืมนะ
ขอบคุณครับพี่จิมมี่ขอบคุณนะครับ ยิ้มให้อีกหน่อยค่ะ
หากคิดฮอดอาย เดือนหงายให้น้องแนมเบิ่ง แนมเบิ่ง แนมเบิ่ง เดือนมีเกินอยู่ถึง
ขอบคุณพี่จิมมี่นะครับเปย์หนักมากขอบคุณนะครับ
ฟ้า สองทาง อาย ก็สิเฝ้า แนมเบิ่งดาวดอกเรือบ่ห่าง ดวงเดือนเสมือนดังนานาสองเราต่างส่งใจ หา กัน ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้ แน่จักหน่อย แน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อย ขึ้นฮอดวงระเบียบเพียงน้อยให้นานๆหน่อยแน่เด้อจอมว่า
ขอบคุณแม่นีนะครับแม่สวัสดีครับ
อย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ จากวงใหม่ละหนีไปจากกัน คงอีกไม่นานหรอกจอมควันวงระเบียบสิมา
สวัสดีพี่ฝนนะครับขอบคุณทางกตจไหนตัวโอเคครับ คืนนี้เจอกันที่ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ
ก่อนจากพี่น้องไป ขอสั่งไว้ แน่จักหน่อยแน่จักหน่อย
เข้าค่ายวันที่3เดือนหน้านะครับแต่ว่าเต็มวันสุดท้ายวันที่2นะครับ
ระเบียบเพียงน้อย
มาส่งท้ายกันเยอะๆนะครับ
แน่เด้อจอมควัน อย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ
ขอบคุณแม่สั้นนะครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกของขวัญที่ส่งให้นะคีรับ
จากวงใหม่ละหน ไปจาก คงอีกไม่นานหรอกจอมควันวงระเบียบ สิมา ครับสำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานระเบียบวาทศิลป์ขออวยพร
ไปทุกคนเราไปหลังเวทีดีกว่า
ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง แฟนหมอลำคณะเจ้าภาพ
ใช่ครับแม่หนูติดทหารตอน
คณะกรรมการผู้จัดงาน
168
ตลอดทั้ง เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกฝ่ายทุกนาย
แต่ว่า ก็ต้องกลับไปทำหน้าที่เองครับเพราะว่าต้องไปรายงานตัวนะครับวันที่3ไม่รู้ว่าจะกลับมาวันไหนนะครับ ขอเป็นกำลังใจหนูด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันครับด้านหลังเวทีรอนะครับ เอามาเก็บลังตัวเองก่อนจะมายกลังตัวเองไปเก็บ แล้วบรรยากาศหลังเวทีตอนที่แบบว่าหมดเวลาทำการแสดงนะครับ บรรยากาศนี้ก็จะโล่งๆหน่อย อันนี้เป็นเอียมทำงานหนูนะฮะ ตัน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  วันที่2วันสุดท้ายเหรอลูกเสียดายจังแม่อยู่ที่ไหนครับเกี่ยวข้าวบอกไปตัวเส้นทางนะลูกขอบคุณครับ หนูเต้นวันที่2อยู่หนองคายสุดท้ายครับเพราะวันที่3ขอนแก่นพระยืนหนูต้องเดินทางกลับไปที่บ้านนะครับบ้านหนูอยู่โคราชนะครับ ต้องเดินทางไปค่ายวันที่5นะครับก็เลยแบบว่า ของานมันใกล้ๆเส้นทางดีกว่าเพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ใครจะ support ค่ารถนะครับ ไว้เจอกันนะครับถ้าหนูขึ้นมันวงวันไหนหนูจะมาไลฟ์สดให้ดูนะครับวันที่3นั้นต้องเดินทางไปค่ายแล้วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ งะ ตีดิเนี่ยสวยแรงเนี่ย ไปที่เดินกลับบ้านคนเขารับวันที่3แต่ว่าเดินทางไปค่ายวันที่5นะครับไม่รู้ว่าจะไปกี่วันนะครับ น่าจะประมาณกลับ11มั้งครับแม่ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเขาน่าจะเสนอวันกลับวันที่11นะครับประมาณไปประมาณ10กว่าวันเนี่ย7-8ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ จะรอนะครับโอเคครับ โอ้ย แม่ชื่ออะไรครับ โอ้ยหิวข้าว เมื่อยแล้ว ไม่อยากรู้ ทุกคนหนูไปดูต้าวหยองดีกว่า ใส่ละเต็นน้องไม่ใส่ละ เออฉี่รถนะ นี่เป็นน้องต้นน้ำนะคะ ต้นน้ำปากจัด มันก็บีปากใส่ฉัน
ตอนไหนคะ
เมื่อกี้นี่ เธอ นี่นะคะ โอ้ มาเร็วแต่ว่าตาย ฮะ
อยากเล่นกับหมาเรียก
หมา
ตัวดำๆมั้งฮัน
ไผ่เนาะตัวดำๆมีตัวไล่ๆอีพันนี่
โอ้
สวัสดีครับ
ชุด